เหมือนเดิม อันนี้ ลองหันซ้ายหันขวาดูเป็นไงบ้าง
อ่าโล่งครับ ไม่ปวดเหมือน
เริ่มดีขึ้น
ใช่ครับ แต่ก่อนเราหมุนอย่างนี้ปุ๊บมันจะขึ้นสมองมึนมึนที่ที่หัวหมดเลยครับ
ครับ
มึนงงๆนะครับตอนนี้ปวดหัวได้เยอะแล้วครับ
ใช่ได้เยอะกว่าเมื่อกี้
ครับ
ไม่งั้นต้องหันเหมือนหุ่นยนต์ หันทีหันทั้งตัวเลย
ใช่ครับ รู้สึกว่า เหมือนกับคอเอียงเลย
ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่กดจุดเบาๆที่เรา นวดจัดกระดูกไปแล้ว จุดนี้รู้สึกยังไงจุดนี้
ครับ รู้สึก เจ็บครับแต่ว่ามันก็มาถึงนิ้วโป้งมือเลยครับ
เนี่ยมันจะลงมาแขนได้เลย
ครับ
จุดนี้ กล้ามเนื้อ sternocleidomastoid เนี่ยตั้งแต่ ติ่งหูลงมา
ครับ
ลอดผ่านไหปลาร้าลงมาที่แขนได้
ครับ
ต้องกดแบบพอดีพอดีด้วยกดแรงเกินไปก็ไม่ได้เส้นประสาท มีเยอะแยะมากมายในจุดนี้ กดเบาๆพอดีพอดี
ครับ
ก็จะเป็นการรักษาได้
ครับ
จุดนี้ล่ะ
ครับอันนี้ร้าวลงมานี่เลยครับ
ลงมาที่แขนนะ
ใช่ครับ
จุดนี้นะครับ
นี่มาถึงข้อพับข้อศอกเลยครับ
มาถึงข้อศอก
ครับมาถึงปลายมือด้วยครับ
ครับ
แต่ว่าเจ็บเจ็บจะมันจะตรงข้อพับ
ครับ
ข้อศอก
พอยกขึ้นปึ๊บ
โอ้
รู้สึก
โล่งเลยครับ
มันจะมีอุ่น